โรคข้อไหล่ติดแข็ง หรือ adhesive capsulitis หรือ Frozen shoulder เป็นโรคที่พบได้บ่อยในกลุ่มคนวัยกลางคนที่มีช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี โดยผู้ป่วยจะมีอาการปวดและเคลื่อนไหวข้อไหล่ได้ลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหมุนแขนออกทั้งด้านนอกและด้านใน ซึ่งเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของเยื่อหุ้มข้อไหล่ ทำให้มีการหนาตัวและหดรั้ง สาเหตุการเกิดยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ส่วนมากมักเกิดกับผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บ หรือจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อไหล่มาก่อน เช่น กระดูกปลายแขนหักใส่เฝือกนาน สี่ถึงหก สัปดาห์ หรือการบาดเจ็บของเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณข้อไหล่ และมีอาการปวดจนทำให้ผู้ป่วยหยุดใช้แขนข้างที่บาดเจ็บ จนทำให้เกิดภาวะข้อไหล่ติดได้ การรักษาทางกายภาพบำบัดเพื่อลดปวดและเพิ่มการเคลื่อนไหวมีหลายวิธี เช่น การรักษาด้วยเครื่องมือทางไฟฟ้า การดัดดึงข้อต่อ และการออกกำลังกายบริเวณไหล่ โดยการออกกำลังกายมีส่วนสำคัญอย่างมากในการบรรเทาและรักษาอาการของโรค โดยเน้นการออกกำลังกายที่เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ การแกว่งแขน หรือ Pendulum Exercise วิธีการ ผู้ป่วยยืนโน้มตัวไปด้านหน้า มือข้างหนึ่งเกาะโต๊ะหรือเก้าอี้เพื่อถ่ายน้ำหนักช่วงบน ให้ออกแรงกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ โดยลำตัวขยับน้อยที่สุด แกว่งแขนไปด้านหน้า หลัง ซ้าย ขวา และวงกลม ในทิศทางตามเข็ม ทวนเข็มนาฬิกา แกว่งแขนนาน สิบถึงสิบห้า วินาที ต่อทิศทาง ทำสามรอบต่อวัน การไต่ผนัง หรือ Wall Climbing Exercise วิธีการ ผู้ป่วยยืนหันหน้าเข้ากำแพง ยื่นมือไปแตะที่ผนังในลักษณะแขนเหยียด ค่อยๆไต่ฝาผนังขึ้นไปช้าๆ จนรู้สึกตึงนิดๆ ให้ฝืนอีกจนรู้สึกเจ็บนิดๆ และขยับตัวชิดกำแพงมากขึ้นตามลำดับ ค้างไว้ สิบ วินาที หลังจากนั้นลดแขนลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบ สาม รอบต่อวัน การบริหารไหล่ด้วยผ้าเช็ดตัว ผู้ป่วยจับปลายผ้าไว้ด้านหลัง ใช้มือข้างปกติออกแรงดึงด้านข้างที่ติดขึ้น ในท่าไพล่หลัง จนรู้สึกตึง ให้ฝืนอีกเล็กน้อย ค้างไว้ สิบ วินาที หลังจากนั้นลดแขนลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบ สาม รอบต่อวัน การบริหารโดยใช้ไม้เท้า หรือ Cane Exercise ผู้ป่วยถือไม้เท้าด้านหน้า โดยหงายมือ ยกแขนขึ้นด้านหน้าจนรู้สึกตึง ข้อศอกเหยียดตลอดเวลา ถือค้างไว้ สิบ วินาที หลังจากนั้นลดแขนลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบ สาม รอบต่อวัน ผู้ป่วยถือไม้เท้าด้านหน้า ด้านที่มีอาการให้หงายมือ อีกด้านคว่ำมือ ออกแรงด้านที่ดี ดันแขนขึ้นทางด้านข้าง จนรู้สึกตึง ข้อศอกเหยียดตลอดเวลา ค้างไว้ สิบ วินาที ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบ สาม รอบต่อวัน ผู้ป่วยถือไม้เท้าด้านหน้า ด้านที่มีอาการให้หงายมือ อีกด้านคว่ำมือ ออกแรงด้านที่ดีดันไม้เท้าไปด้านข้าง ให้ด้านที่มีปัญหาหมุนออกจากลำตัว โดยข้อศอกยังชิดลำตัวอยู่ จนรู้สึกตึง ค้างไว้ สิบ วินาที ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบ สาม รอบต่อวัน